ครม.มีมติเห็นชอบแผนฟื้นฟูการบินไทยตามพรบล้มละลายผ่านกระบวนการศาลล้มละลายกลางโดยนายกโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกไม่ได้เป็นการอุ้มการบินไทยแต่จำเป็นต้องรักษาเงินตราของประเทศเอาไว้มั่นใจศาลจะแต่งตั้งมืออาชีพมาช่วยบริหารเพื่อการฟื้นฟูส่วนรัฐมนตรีว่าการคมนาคมบอกการฟื้นฟูจะยึดหลักต้นแบบ JAL American Airlines ที่ลดการถือหุ้นของรัฐสิ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจพร้อมเสนอผู้บริหารมืออาชีพ 15 คนให้ศาลพิจารณาอนุมัติในการบริหารแผนฟื้นฟูขณะที่รองประธานรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยบอกการฟื้นฟูจะครอบคลุมและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและยังสามารถเปิดทำการปกติและขอบคุณทุกภาคส่วนที่ยังไว้วางใจส่วนประธานสันนิบาตสหกรณ์แถลงข่าวยืนยันสหกรณ์ออมทรัพย์ 82 แห่งที่ลงทุนในหุ้นกู้กับการบินไทยยังมีสภาพคล่องและมีเงินสำรองในเครือข่ายอีกมากและมั่นใจการบินไทยชำระหนี้คืนได้ภายหลังมีการฟื้นฟู หัวหน้าคณะทำงานการเมืองของประธานสภาเผยมีคนร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาการเรียนออนไลน์เข้ามามากพร้อมเสนอแนะผ่อนปรนพรกฉุกเฉินให้โรงเรียนขนาดเล็กจัดการเรียนการสอนปกติภายใต้การควบคุมสุขอนามัยด้านกระทรวงศึกษาเตรียมเสนอศบคพิจารณาผ่อนปรนให้มีการสอนตามโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่มีปัญหาด้านการเรียนออนไลน์หวั่นผลกระทบหากเลื่อนเปิดเทอมในวันที่ 1 กรกฎาคมอีกรอบส่วนเลขากอศ.บอกในระดับอาชีวะไม่พบปัญหาการเรียนออนไลน์และพร้อมสนับสนุนปรับจูนโทรทัศน์ให้กับนักเรียนที่มีปัญหาขณะที่นายเทพไทยสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์บอกปัญหาจากการเรียนออนไลน์บ่งบอกถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไทยใน 8 ด้านโดยหลักรวมคือการขาดความพร้อมและการเตรียมการของกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดศบคเผยผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2 รายที่จังหวัดนราธิวาสส่วนเพจไทยคู่ฟ้าโพสต์ข้อความเตรียมเยียวยาประชาชนอีก 4 กลุ่มนอกเหนือเราไม่ทิ้งกันและเกษตรกรอีก 4 กลุ่มรวมกว่า 18 ล้านคน อินเดียอพยพคนกว่า 200,000 คนในรัฐเบงกอลรับซุปเปอร์ไซโคลนอัมพันที่เคลื่อนตัวเข้าทางตะวันออกด้วยความเร็วสูงสุด 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากอ่าวเบงกอลขณะที่ปภ.พร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากใน 62 จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในช่วง 3 วันนี้ส่วนบิ๊กป้อมสั่งการให้จังหวัดประสานอาสาสมัครเตรียมความพร้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แอมเนสตี้ออกแถลงการครบรอบ 10 ปีพฤษภาปี 53 บอกทางการไทยต้องนำตัวผู้มีส่วนรับผิดชอบเหตุรุนแรงมาดำเนินคดีอาญาอีกทั้งยังไม่มีการเปิดเผยความจริงเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงขณะที่นปช.จัดการรำลึกผ่านระบบออนไลน์โดยแกนนำย้ำคนรุ่นใหม่จะออกมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมตราบใดที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองเผด็จการซ่อนรูป